บริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัส จำกัด เราคือโบรกเกอร์อันดับหนึ่งด้าน Digital and Innovative และโบรกเกอร์ Market Share Top 5 ตั้งแต่ปี 2011 ถึง 2016 และด้วยแอปพลิเคชันอัจฉริยะ FSS iSmart จะสแกนและแจ้งเตือนหุ้นให้คุณไม่พลาดโอกาสทุกการลงทุน ฟินันเซียไซรัส Number One Digital and Innovative
บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด Track and Trace Solutions ส่งของมั่นใจ ตรวจสอบได้ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยคุ้ยหุ้นนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ 20 สิงหาคม พุทธศักราช 2561 กับดิฉันนฤดี ฤดีสวัสดิ์ค่ะ มาติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นและก็ในแวดวงของบล.และบจ.ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะสำหรับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทย สามารถเคลื่อนไหวในแดนบวกได้ตลอดทั้งวันและปิดไปในแดนบวกนะคะ บวกไปได้เกือบ10 จุดนะคะ 9.08 จุดไปปิดไปที่ระดับ 1,690 จุดนะคะเป็นไปในทิศทางเดียวกับตลาดหุ้นเพื่อนบ้านเราโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียที่ต่างก็ปรับตัวบวกขึ้นมาได้นะคะหลังจากคลายความกังวลในเรื่องของสงครามการค้าระหว่างจีนแล้วก็สหรัฐและรวมถึงค่าเงินตุรกีที่อ่อนค่าลงนะคะแต่ว่าเป็นการคลายความกังวลเพียงแค่ช่วงสั้นๆเท่านั้นเพราะ2ปัจจัยนี้ยังเป็นปัจจัยที่กดดันตลาดหุ้นทั่วโลกที่เราจะต้องจับตากันอยู่นะคะเพราะฉะนั้นในสัปดาห์นี้เราก็ต้องมารอดูกันและในส่วนของนักลงทุนต่างชาติเองสำหรับในบ้านเรานักลงทุนต่างชาติยังคงขายสุทธิออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะถึงแม้ว่าวันศุกร์จะขายน้อยลงในระดับ100 ล้านนะคะแต่ว่าก็ถือว่ายังขายต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเราต้องจับตาดูเพราะหากว่าต่างชาติยังขายต่อเนื่องแล้วเนี่ยดัชนีตลาดหุ้นไทยก็น่าจะปรับตัวได้ไม่ไกลนักถึงแม้ว่าจะมีกองทุนเข้ามาเป็นผู้ซื้อหลักก็ตามค่ะเดี๋ยววันนี้มาดูทิศทางกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงท้ายรายการมาติดตามกันต่อนะคะในเรื่องของการโกงบิตคอยน์นะคะว่าจะเข้าข่ายผิดพรบหลักทรัพย์หรือไม่เพราะว่าตรงนี้นะคะในส่วนคดีความก็ต้องว่ากันไปแต่ว่าในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกลต.สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เองก็ต้องเข้าไปดูด้วยนะคะโดยในเรื่องนี้ค่ะทางด้านของนางสาวพราวพรเสนานรงค์ผู้ช่วยเลขาธิการของกลต.บอกว่าตอนนี้กลต.อยู่ระหว่างการประสานงานการตรวจสอบคดีโกงบิตคอยน์กับพนักงานสอบสวนนะคะโดยทางกลต.เนี่ยจะเข้าไปร่วมตรวจสอบว่ากรณีดังกล่าวเข้าข่ายผิดพรบหลักทรัพย์หรือไม่และคงต้องใช้ระยะเวลาในการตรวจสอบสักระยะหนึ่งนะคะโดยเท่าที่ติดตามข้อมูลเนี่ยนะคะนางสาวพราวพรบอกว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นในปี 2560 และมีการแจ้งความก็คือในช่วงต้นปี 2561 ซึ่งเกิดก่อนที่พรก.สินทรัพย์ดิจิทัลจะมีผลบังคับใช้ค่ะตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นจึงอาจจะไม่เข้าข่ายความผิดพรบฉบับนี้ค่ะโดยนางสาวพราวพรบอกนะคะว่าเท่าที่ติดตามจากข่าวถือว่าเป็นการหลอกเรื่องหุ้นธรรมดา คนที่มาทำยังไม่เกี่ยวกับพรกสินทรัพย์ดิจิทัลเพราะเหตุเกิดขึ้นเมื่อปี 2560 แต่คือการหลอกซื้อขายหุ้นธรรมดาแทนที่จะใช้เงินสดกลับใช้บิตคอยน์แต่ปรากฏว่าไม่ได้หุ้นก็แค่นั้นเพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะทางพนักงานสอบสวนก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าใครผิดใครถูกโดยเราก็จะทางกลต.ก็คือจะมีการร่วมประสานข้อมูลค่ะ โดยขณะนี้นะคะผู้ช่วยเลขาธิการกลต.บอกว่าเราไม่รู้ว่ากรณีนี้ใครเป็นโบรกเกอร์ทางพนักงานสอบสวนจะเป็นผู้ตรวจสอบแต่เมื่อมีข่าวนะคะก็คือมีข่าวว่ามีทางด้านของเจ้าพ่อตลาดหุ้นเข้าไปเกี่ยวข้องและล่าสุดก็เปิดชื่อออกมาแล้วนะคะแล้วก็เข้าไปยืนยันตัวตนกับทางตำรวจเรียบร้อยแล้วก็คือนายประสิทธิ์ศรีสุวรรณ ซึ่งยังติดบัญชีดำกับกลต.อยู่ถึงเดือนหน้านะคะซึ่งข้อเท็จจริงทางพนักงานสอบสวนจะดูว่านายประสิทธิ์เนี่ยทำตัวเป็นโบรกเกอร์หรือเปล่า ซึ่งตรงนี้กำลังมีการสอบสวนอยู่ว่าเข้าไปเกี่ยวข้องในฐานะโบรกเกอร์ด้วยหรือเปล่านะคะซึ่งกลต.กำลังทำการสอบสวนอยู่ค่ะส่วนที่มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าอาจจะมีนายทุนนักการเมืองเข้าร่วมขบวนการเพื่อเป็นช่องทางระดมเงินก่อนการเลือกตั้งนั้นในส่วนของกลต.บอกว่าเงินดิจิทัลเนี่ยถือเป็นสื่อในการแลกเปลี่ยนตัวหนึ่งแต่พรก.จะมีข้อกำหนดเกี่ยวกับเวลาที่จะเอามาเทรดซึ่งผู้ประกอบการที่ได้ใบอนุญาตตามพรก.นี้จะต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดของปปง.ก็คือต้องไม่ใช่เป็นของโจรมาจากใครก็คือจะต้องพิสูจน์ตัวตนได้ค่ะแต่ว่าเรื่องของการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลเนี่ยกลต.เองก็ยอมรับว่ายังมีช่องโหว่นะคะเพราะว่าการซื้อขายเงินดิจิทัลโดยไม่ผ่านคนที่ได้ใบอนุญาตจากกลต.ตรงนี้แหละค่ะที่มันคุมไม่ได้ถือเป็นช่องโหว่เพราะว่าบิตคอยน์คริปโตเคอเรนซีอยู่ในโลกของคนที่ไม่ง้อตัวกลางสามารถโอนระหว่างกันได้เลยแต่ถ้าผ่านตัวกลางนะคะแน่นอนพรก.ก็มีข้อกำหนดไว้ที่เช็คได้ว่าไม่ได้รับของโจรมาค่ะกรณีที่มีการซื้อขายผ่านผู้ที่ได้รับใบอนุญาตแน่นอนว่ากลต.ก็ต้องมีการเก็บข้อมูลเอาไว้โดยมีการสร้างฐานการเก็บข้อมูลจากผู้ประกอบธุรกิจก็มีฐานตรวจสอบจะเกิดบนแพลตฟอร์มทุกอย่างมีที่มาที่ไปสามารถดูร่องรอยทางอิเล็กทรอนิกส์ได้เพราะอยู่ในระบบสามารถตรวจสอบได้แต่ถ้าเขาไม่ผ่านคนกลางและไม่ผ่านคนกลางที่ได้รับใบอนุญาตจากกลต.ตรงนี้แหละค่ะที่กลต.จะเข้าไปตรวจสอบไม่ได้ก็ถือว่ายังเป็นช่องโหว่ของกฎหมายอยู่นะคะ ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะคะทางคดีเรื่องของการโกงบิตคอยน์เนี่ยนายปริญญาจารย์วิจิตรหนึ่งในผู้ที่ถูกออกหมายจับจากกองปราบในคดีร่วมกันโกงบิตคอยน์เนี่ยนะคะ เขาก็บอกว่าเขาได้ให้ข้อมูลกับทางด้านของสำนักข่าวแห่งหนึ่งโดยขอไม่เปิดเผยสถานที่ว่าพร้อมที่จะเข้าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อกรณีที่ถูกเจ้าหน้าที่ออกหมายจับให้มารับทราบข้อหาร่วมกันโกงบิตคอยน์และพร้อมจะกลับมาสู้คดีในทุกข้อกล่าวหาค่ะ ส่วนทางด้านของนายประสิทธิ์ศรีสุวรรณเจ้าพ่อตลาดหุ้นและถูกตำรวจออกหมายเรียกนะคะให้เข้ามาพบนั้นตอนแรกเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะแถลงข่าวเมื่อวันศุกร์ที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าเขาขอเลื่อนออกไปเพราะว่ายังไม่พร้อมแล้วตัวเองก็อยู่ต่างประเทศเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมด้วยนะคะ ล่าสุดเนี่ยนัดแถลงข่าวใหม่ในวันนี้นะคะวันที่ 20 สิงหาคมในเวลา 10 นาฬิกาจนถึง 12 นาฬิกาที่ห้องศาลาแดงโรงแรมดุสิตธานีนะคะเชื่อว่าก็นักข่าวก็น่าจะไปทำข่าวแล้วเราก็คงจะได้รู้ที่มาที่ไปในส่วนของมุมมองจากนายประสิทธิ์ศรีสุวรรณนะคะที่มีชื่อเข้าไปเกี่ยวข้องส่วนอีกคนนะคะอีกรายชื่อหนึ่งที่เข้าไปเกี่ยวข้องในกรณีการโกงบิตคอยน์ด้วยก็คือในส่วนของ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะคะประธานมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่าเพื่อการกุศลเนี่ยก็มีชื่อเข้าไปเป็นส่วนร่วมส่วนหนึ่งในขบวนการโกงบิตคอยน์ด้วยนะคะก็จะมีการแถลงข่าวแล้วก็ให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้เช่นเดียวกันในวันที่ 28 สิงหาคมนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดนะคะในส่วนของที่เกี่ยวข้องกับตลาดหุ้นแล้วก็กลต.ในการเข้าไปตรวจสอบค่ะแต่เรื่องของสกุลเงินดิจิทัลการซื้อขายในบ้านเราเนี่ยหลังจากที่มีพรบออกมาควบคุมอย่างค่อนข้างชัดเจนแล้วนะคะก็ทำให้หลายฝ่ายยังคงเดินหน้านะคะที่จะมีการทำธุรกรรมในลักษณะเช่นนี้ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของการโกงบิตคอยน์มาสร้างความไม่มั่นใจให้กับนักลงทุนแต่ก็เป็นแค่บางส่วนเพราะบางส่วนยังมั่นใจที่จะเดินหน้าและลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลต่อไปก็เลยทำให้บรรดาผู้ประกอบการเนี่ยมีความสนใจเพิ่มมากขึ้นนะคะตรงนี้ในส่วนของทางด้านของนายพงษ์ธรธารชัยนะคะประธานกรรมการบริหารของบริษัท Project Planning Service ค่ะซึ่งก็คือ มีการตั้งบริษัท Profin Group ขึ้นมานะคะซึ่งทำธุรกิจให้บริการระบบเสนอขายโทเค็นดิจิทัลหรือว่า ICO Portal เนี่ยจะยื่นขอใบอนุญาตจากกลต.ภายในเดือนนี้นะคะสิงหาคมนี้โดยคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จเพื่อที่จะเริ่มต้นประกอบธุรกิจภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะโดยบริษัท Profin Group เนี่ยนะคะเขาเป็นความร่วมมือจาก 3 บริษัทด้วยกันก็คือ 1 PPS นะคะที่ถือหุ้นใน Profin Group อยู่ 33.33% และบริษัท Fixtech ประเทศไทยอันนี้ถือหุ้นอยู่ 33.34% และบริษัทเวโลพาร์คนะคะถือหุ้นอยู่ 33.33% ทุนจดทะเบียน 20 ล้านบาทค่ะ โดยแผนธุรกิจของ Profin Group นะคะก็คือมีลูกค้าเนี่ยสนใจระดมทุนด้วยการเสนอขายสินทรัพย์ดิจิทัลหรือว่า ICO เนี่ยประมาณ 5 รายที่ให้ความสนใจแล้วก็จะให้ Profin Group เนี่ยเป็นคนกลางนะคะเป็นคนกลางในการที่จะเข้าไปซื้อขายเงินสกุลดิจิทัลและก็มี 2 รายที่คาดว่าจะระดมทุนภายในปีนี้ค่ะก็ 2 รายที่ว่าที่จะระดมทุนภายในปีนี้นะคะ 1 รายเป็นบริษัท อสังหาริมทรัพย์ขนาดใหญ่ที่คาดว่าจะมีขนาดระดมทุนเนี่ย800 ล้านบาทโดยสินทรัพย์ที่นำมาออก ICO นะคะก็จะเป็นคอนโดมิเนียมย่านสุขุมวิทจำนวน 60 ยูนิตซึ่งตอนนี้บริษัทอสังหาริมทรัพย์อันนี้นะคะอยู่ระหว่างการเจรจาต่อรองเรื่องของราคาค่ะ ส่วนอีกบริษัทหนึ่งเนี่ยนะคะเป็นโรงเรียนนานาชาติชื่อดังย่านสุขุมวิทที่มีขนาดการระดมทุนผ่าน ICO เนี่ยราวๆ300 ล้านบาทค่ะนี่เป็น2บริษัทที่คาดว่าจะระดมทุนภายในปีนี้นะคะโดยในส่วนของกลต.นะคะก็บอกว่าตอนนี้กลต.อยู่ระหว่างการจัดตั้งคณะกรรมการเพื่อทำหน้าที่พิจารณากลั่นกรองผู้ที่ระดมทุนซึ่งก็จะมีการเชิญบุคคลจากภายนอกที่มีความรู้ด้านเทคโนโลยีด้านธุรกิจสตาร์ทอัพนะคะเข้ามาร่วมเป็นกรรมการด้วยค่ะ สำหรับความคืบหน้าการขอใบอนุญาตในการเป็น ICO Portal นะคะขณะนี้มีผู้แสดงความสนใจ 12 รายโดยมี 6 รายที่นำระบบมาหารือกับกลต.แล้วแต่ยังไม่ได้ยื่นขอใบอนุญาตคาดว่าน่าจะยื่นได้ภายในไตรมาส 4 นี้ค่ะ ด้านผู้ให้บริการศูนย์ซื้อขายปัจจุบันนะคะก็มีจำนวน 7 รายซึ่งได้ดำเนินการก่อนที่พรก.สินทรัพย์ดิจิทัลจะมีผลบังคับใช้เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องยื่นขอใบอนุญาตซึ่งกลต.ได้ให้ดำเนินการต่อไปได้จนจะมีความเห็นเป็นอย่างอื่นค่ะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดในส่วนของการซื้อขายสกุลเงินดิจิทัลทั้งเรื่องของการโกงและการเดินหน้าการลงทุนประเภทนี้นะคะสำหรับนักลงทุนที่สนใจก็น่าจะต้องหาข้อมูลกันนิดนึงเพราะถือว่าเป็นเรื่องใหม่สำหรับบ้านเราค่ะมาดูเรื่องของการทำ Tender Offer กันบ้างนะคะของบริษัทมั่นคงเคหการมหาชนหรือว่า MK นะคะ ที่ทางด้านของบริษัทศุภาลัยเนี่ยเขามีการทำคำเสนอซื้อนะคะซึ่งในส่วนของที่ปรึกษาของผู้ถือหุ้นของบริษัท MK หรือว่ามั่นคงเคหการก็คือบริษัทหลักทรัพย์ IV Global จำกัดมหาชนนะคะเขาได้แสดงความคิดเห็นต่อ การทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ทั้งหมดใน MK โดยสมัครใจในราคาหุ้นละ 4 บาท 10 สตางค์เนี่ย จำนวนทั้งหมด 992 ล้าน 11,177 หุ้นคิดเป็นมูลค่ารวมนะคะ 4,067 ล้านบาทในกรณีที่ซื้อหุ้นครบ 100% นะคะของบริษัทศุภาลัย Property Management จำกัดซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัทศุภาลัยจำกัดโดยทางบริษัท IV Global เนี่ยเขาให้ความเห็นว่าผู้ถือหุ้นของ MK หรือมั่นคงเคหการควรที่จะปฏิเสธคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ในครั้งนี้ค่ะเพราะว่าเขามองว่าราคาเสนอซื้อที่ 4 บาท 10 สตางค์ต่อหุ้นนั้นเป็นราคาที่ไม่เหมาะสมและเป็นราคาที่ต่ำกว่ามูลค่ายุติธรรมที่ประเมินโดยที่ปรึกษาของผู้ถือหุ้นค่ะโดยที่ปรึกษาของผู้ถือหุ้น MK นั้นมีความเห็นว่าวิธีการในการที่จะประเมินค่ายุติธรรมของหุ้น MK ที่เหมาะสมเนี่ยมันมีอยู่ 2 วิธีด้วยกันนะคะวิธีแรกก็คือการปรับปรุงมูลค่าหุ้นตามบัญชี และวิธีที่ 2 ก็คือวิธีมูลค่าปัจจุบันสุทธิของกระแสเงินสด ซึ่งมูลค่ายุติธรรมของหุ้นของกิจการที่ได้จากการประเมิน 2 วิธีดังกล่าวเนี่ยจะทำให้ราคา MK ในการทำ Tender Offer ที่เหมาะสมเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ราวๆในกรอบ7บาท45สตางค์ไปจนถึง10บาท7สตางค์ค่ะ ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันเป็นราคาที่สูงกว่า ราคาเสนอซื้อหลักทรัพย์ที่ทางศุภาลัยเสนอไว้ที่4บาท10สตางค์ต่อหุ้นนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเหตุผลที่ที่ปรึกษาของผู้ถือหุ้น MK มีความเห็นว่าผู้ถือหุ้นเนี่ยควรจะปฏิเสธการทำคำเสนอซื้อหลักทรัพย์ในครั้งนี้ก็คือว่าบริษัทเนี่ยเขามีการวางแผนการทำธุรกิจและแผนในการดำเนินงานของโครงการในอนาคตไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งกิจการมีการทำสัญญากับผู้ให้กู้ และการทำสัญญาอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินธุรกิจ อีกทั้งยังมีพันธมิตรที่ให้การสนับสนุนแผนการขยายการลงทุนและโครงการต่างๆของกิจการค่ะดังนั้นนะคะหากผู้ทำคำเสนอซื้อมีการปรับเปลี่ยนแผนการทำธุรกิจ นโยบายการดำเนินธุรกิจ หรือแผนการขยายการลงทุนของกิจการก็อาจจะทำให้แผนในการพัฒนาโครงสร้างอสังหาริมทรัพย์ในอนาคตนะคะเกิดความล่าช้าได้ส่งผลให้แผนการดำเนินงานของกิจการไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่มีการคาดการเอาไว้รวมถึงการเสียผลประโยชน์จากการทำสัญญาต่างๆและการสูญเสียโอกาสในการทำธุรกิจด้วยนะคะนี่ก็คือเป็นคำแนะนำจากผู้บริษัทที่ให้คำปรึกษาสำหรับผู้ถือหุ้นของบริษัทมั่นคงเคหการนะคะก็คงจะต้องนำไปเป็นส่วนในการพิจารณาด้วยค่ะเอาละค่ะในช่วงนี้เรามาดูตัวเลขเศรษฐกิจกันบ้างนะคะในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาในส่วนของตลาดหุ้นสหรัฐเองเนี่ยก็สามารถที่จะบวกได้ทั้ง3ตลาดเลยนะคะซึ่งก็น่าจะส่งผลดีต่อตลาดหุ้นเอเชียแล้วก็ตลาดหุ้นไทยในเช้าวันนี้ด้วยนะคะเอาละค่ะไปดูตัวเลขล่าสุดกันเลยนะคะสำหรับตลาดหุ้นสหรัฐที่ปิดไปเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาดาวโจนส์นั้นบวกไปนะคะ 110.59 จุดในขณะที่ S&P 500 นั้นปรับตัวบวกไป 9.44 จุด และ NASDAQ ค่ะบวกไป 9.81 จุดนะคะ เพราะว่านักลงทุนเนี่ยคลายความกังวลเรื่องของสถานการณ์ความตึงเครียดด้านการค้าระหว่างสหรัฐและก็จีน หลังจากทางการจีนยืนยันนะคะว่าคณะผู้แทนของจีนจะเดินทางไปยังสหรัฐภายในเดือนนี้เพื่อคลี่คลายข้อพิพาททางการค้าค่ะ นอกจากนี้ในส่วนของตลาดหุ้นยุโรปส่วนใหญ่ปิดในแดนลบได้ยกเว้นในส่วนของลอนดอนที่บวกไปในกรอบแคบๆนะคะโดยเยอรมันเมื่อคืนนี้ลงไป 0.22% ฝรั่งเศสลงไป 0.08% แล้วก็ลอนดอนบวกขึ้นมาได้ 0.03% นะคะอันนี้เมื่อเป็นตัวเลขคืนวันศุกร์เช่นเดียวกันค่ะลอนดอนเนี่ยปิดในแดนบวกได้นะคะเพราะว่าทางการอังกฤษเปิดเผยรายงานยอดการค้าปลีกเดือนกรกฎาคมที่ปรับตัวสูงขึ้นกว่าที่มีการคาดการณ์กันเอาไว้ค่ะส่วนราคาสินค้าโภคภัณฑ์นะคะเวสเท็กซัสราคาน้ำมันนั้นบวกไป45เซนต์ปิดที่65เหรียญ91เซนต์และเบรนท์บวกไป40เซนต์ปิดที่71เหรียญ83เซนต์ค่ะ ราคาทองคำในตลาดโลกนะคะโคเม็กซ์เพิ่มขึ้น20เซนต์ปิดที่ 184 เหรียญ 20 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ส่วนตลาดหุ้นไทยปรับเพิ่มขึ้น 9.08 จุด ปิดไปที่ระดับ 1,690.04 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 52,458 ล้านบาท 5 อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด อันดับที่ 1 ปตท.เพิ่มขึ้น 1 บาท ปิดที่ 51 บาท 50 สตางค์ อันดับที่ 2 CPALL ค่ะ ลงไป 75 สตางค์ ปิดที่ 69 บาท 75 สตางค์ อันดับที่ 3 Beauty ค่ะ เพิ่มขึ้น 25 สตางค์ ปิดที่ 9 บาท 10 สตางค์ อันดับที่ 4 สวัสด์นะคะ เพิ่มขึ้น 3 บาท 25 สตางค์ ปิดที่ 40 บาท 50 สตางค์ อันดับที่ 5 PTTGC ค่ะ เพิ่มขึ้น 1 บาท ปิดที่ 81 บาท 75 สตางค์ ส่วนสรุปการซื้อขายหลักทรัพย์ตามประเภทนักลงทุน สถาบันนะคะซื้อไป 3,648 ล้านบาท และเป็นผู้ซื้อรายเดียวเมื่อวันศุกร์นะคะ ในขณะที่ต่างชาติขายออกมา 759 ล้านบล.ขายออกมา 1,063 ล้าน และรายย่อยขายออกมา 1,825 ล้านค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวเลขเศรษฐกิจที่จะมีผลต่อการลงทุนในวันนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามทิศทางของเอเชียแล้วก็ตลาดหุ้นไทยวันนี้ค่ะ